บุกเขาวงกตค่ายกลสาริกา คืนนี้ผีเอาแน่ เจ้าพ่อเกมรับค่ายกลเขาวงกตอย่างเอ็ดดี้ฮาว คืนนี้จัดเต็มใส่ผีอย่างแน่นอน การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกมาเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คในเกมนี้ ไม่ง่ายอย่างแน่นอนเมื่อเจ้าพ่อเกมรับอย่างเอ็ดดี้ฮาวสั่งลูกทีมบุกแหลก เมื่อสาริกาเตรียมบุกแหลกเพื่อล้างแค้นจากนัดชิงคาราบาวคัพที่ผ่านมา ต้องมาวัดกันว่า คืนนี้ เอริกเทนฮากจะวัดใช้คู่หูแม็กเฟรดหรือไม่ ต้องมารอลุ้นกันครับ เพื่อไม่ให้สาริกาโดนนิวคาสเซิลกำเริบเสิบสาน เอริกเทนฮากสั่งลูกทีมจัดเต็มอย่างแน่นอน คาดการณ์ผลสกอร์ค่ำคืนนี้นะครับ แมนยูจะบุกมาชนะนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร พิมพ์กันมาได้นะครับ